สวัสดีค่ะ วันนี้สิริจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ มาดูซิว่าคนคนนั้น คนในใจของเพื่อนๆสิริเขาแอบส่องแอบมองเพื่อนๆของสิริหรือเปล่า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาส่อง เขารู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยไหมคะ ค่ะสิริใช้ไพ่นี้นะคะ Millennium นะคะ กับไพ่ Angel Answer นะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ Hangman The Moon สองดาบ แปดไม้เท้า แปดเหรียญ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนวันจันทร์ เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆนะคะ อาจจะกำลังอยู่ในความรู้สึกที่ยังไม่อยากยังไม่อยากจะทำอะไร ยังอยากอยู่นิ่งๆนะคะ ยังรู้สึกเหมือนแบบ ขออยู่กับตัวเองสักพัก เพราะว่าตอนนี้ถ้าทำอะไรไปก็ไม่ได้ดังใจ รู้สึกติดขัด รู้สึกสะดุด มีความคิดมาก มีความกังวล อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจ มีทางเลือก คือยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอะไรต่อไปดี ขออยู่นิ่งๆ ขออยู่เฉยๆสักพักนะคะ เพราะกำลังใช้ความคิดเพื่อจะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนที่ขยันชอบพัฒนาความรู้ความสามารถตัวเองพัฒนางานนะคะ แล้วก็ขยันอดออม เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเพื่อนๆก็กำลังมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจกำลังคิดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะเด็กถือถ้วย ห้าดาบ สิบไม้เท้า เก้าเหรียญ สี่ถ้วย เป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อืม มาทุกธาตุเลยนะคะ แต่ค่อนข้างจะเป็นทางธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมากกว่านะคะ เขาเป็นคนที่ตอนนี้นะคะ อาจจะ รู้สึกเริ่ม ชอบใครสักคนนะคะ หรืออาจจะ เริ่มอยากจะทำอะไร สักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขามีใจรักนะคะ หรือว่าเขากำลังชื่นชอบใครสักคน คนคนนี้มีพลังงานที่ เด็กกว่าเพื่อนๆ เขาเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะ แต่ในบางครั้งงานของเขาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้าง ค่อนข้างเป็นงานที่หนัก แต่เขาก็หวังว่าถ้างานที่เขาทำนี้สำเร็จลุล่วงไปแล้วอ่ะ เขาก็จะมีความมั่นคง มี ผลกำไร ทำให้กิจการของเขานะคะ หรือชีวิตของเขานะคะ ก็คือ มีความมั่งคั่งในระดับหนึ่ง ให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ อย่างสุขสบายนะคะ เป็นคนที่ มีคนมา ชื่นชอบนะคะ อยากจะยื่นมอบความรักนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะคะ ตอนนี้เขา เหมือนอารมณ์แบบ เบื่อเบื่อเซ็งๆ หรือมีอะไรไม่ได้ดังใจนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า คนคนนี้ นะคะ เขาแอบส่องเพื่อนๆไหม ห้าเหรียญ ราชินีถือถ้วย เด็กถือเหรียญ หนึ่งดาบ เด็กถือดาบ คนคนนี้เขาส่องเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะขอโอกาสจากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขามีความรักให้เพื่อนๆนะ เขารู้สึกชอบแล้วเขาก็มีสิ่งที่อยากจะมอบให้เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้แต่แอบส่องแอบมองเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้พอเขาส่องเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ มาดูความรู้สึกเขากันค่ะ หนึ่งเหรียญ The Magician เจ็ดไม้เท้า สามเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ ส่องแล้วรู้สึกยังไง อยากจะมอบสิ่งของให้ อยากจะเริ่มต้นด้วยนะคะ อยากจะแสดงความรัก อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ มองเพื่อนๆเป็นของขวัญของเขา เป็นสิ่งของมีค่าสำหรับเขานะคะ เขาอาจจะมองว่าเพื่อนๆมีคนมาชอบเยอะ เขาเหมือนเขามีคู่แข่ง แต่เขาก็พร้อมที่จะแข่งขันกับคนเหล่านั้น ซึ่งเขามั่นใจว่าเขาชนะ เขาก็คิดแผนการอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เพื่อที่จะได้ อ่า เพื่อที่จะต้องแข่งขันกับคนอื่น แล้วก็ชนะใจ เขาอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ อยากจะเป็นที่ปรึกษา เป็นคู่คิดนะคะ ซึ่งเขามองว่าเพื่อนๆ เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคง เป็นคนรักตัวเอง เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สามารถจะทำอะไรด้วยตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ โดยไม่ต้องหวังว่าจะต้องไปพึ่งพาใคร เขารู้สึกชื่นชอบ มองว่าเพื่อนๆเก่งนะคะ บางครั้งเขาเห็นเพื่อนๆนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้นะคะ เขาก็อยากจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ หรือได้เจรจาสื่อสารพูดคุยกันนะคะ ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ นางฟ้าอยากบอกอะไร กับเขาคนนี้นะคะ ในช่วงนี้นางฟ้าแนะนำว่าให้มีความประนีประนอมหาจุดสมดุลให้ชีวิตนะคะ ยึดมั่นความคิดเห็นของเรานะคะ ในขณะที่เรายึดมั่นความคิดเห็นของเรา เราก็ต้องเคารพมุมมองของผู้ผู้อื่นด้วย ปรับปรุงสุขภาพของเรานะคะ ก็คือในเรื่องของสุขภาพจิตใจหรืออะไรก็ตามนะคะ เราต้องทำให้ร่างกายของเรามีความสดใสเข้มแข็งนะคะ ถ้ามีสิ่งใดนะคะ มีความกังวลใจหรือสิ่งใดๆไม่ดีนะคะ ก็ให้ขจัดสิ่งไม่ดีออก เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ มีความคิดมาก มีความกังวลอยู่นะคะ ยังไงนะคะ สิริก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน แล้วสุดท้ายนี้สิริก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สิรินะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย